พ่อบอกให้กดยังไงนะ
ผมอ้นนะฮะวันนี้เราอยู่ กับ ไม่ใช่ไหมครับไม่ใช่เกมหรืออะไรนะฮะ วันนี้เรามาฉีดยาแมว ฉีดยาคุมใช่ป่ะแม่ ยาคุมใช้หนึ่งซีซี
โอ้ยก็ดูดิมันดิ้นกินแล้วนะเห็นไหม
ฮะ มันมันจะกินอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะมาต่อเลยนะฮะ
มันไม่อยู่แล้ว
ฉีดตรง ต้นคอ
จับดี
ต้นคอนะฮะอ่ะ
ก็จับอยู่นี่ไง
ก็ แมวดื้อแมวจะกินอย่างเดียว อ่ะ อ่านะฮะก็
คิดว่ามันจะอยู่เฉยเหรอ
ดึงตรงต้นคอนะฮะ ดึงขึ้นมาแล้วค่อยๆฉีดค่อยๆแทงเข้าไปอย่าให้ทะลุนะ
มองเห็นไหมเนี่ย
ค่อยๆแทงเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแทงเลย เห็นไหม คอยนะฮะโอ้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 ย
ก็จะฉีดเฉียงไปทางไหนอ่ะ
เหมือนเดิมไงแม่ ก็ดึงขึ้นมา
อยู่ปะเนี่ย
ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะก็ ขออภัยด้วยนะฮะอ่ะ ปุ๊บ ค่อยๆค่อยๆเอาเข้าไปนะฮะเข้าไป ปุ๊บไม่ให้ทะลุแล้วค่อยๆกดเบาๆนะฮะกดเขา กดให้ยาตัวนี้ใช้หนึ่งซีซีฮะ เอาเข้าไปอ่า
อืมแป๊บนึงอ่ะ
นะฮะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงออกเลย ดึงเสร็จแล้ว ปล่อยไว้
เข้าไหมเนี่ย
กดไว้แป๊บหนึ่งนะกดไว้ก่อน
เข้า
เข้าเนาะ
อ่ะไม่เป็นก้อนเลยอันนี้
อืมพ่อค่อยเดินยาไง
อ่าเสร็จแล้วฮะ น้องแมว
เดี๋ยวอีจี้
อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะอ่าสวัสดีครับ